ครับเพื่อนๆวันนี้ก็พามาชมสวน ไร่นาสวนผสมครับ ก็ปลูกทุกอย่างครับ นี่ครับมะขามนี่เป็นมะขามว่าจะทำบอนไซครับยังไม่ได้เข้ารถครับ เยอะครับมะขามผมปลูกทิ้งๆไว้แล้วก็มีน้อยนา ส่วนมากจะเป็นน้อยนาที่สวนนี้ก็มีน้อยนาธรรมดาครับน้อยนาเพชรปากช่องกับไอ้ฝ้ายเขียวเกษตรครับ นี่ครับมีหมดครับเพมงเพม่าผู้จอมพล เลี้ยงบอนไซด้วยครับไม้สวนด้วยครับปนกันไปครับ ครับพาไปดู ฝรั่งกิมจุ กับฝรั่ง แดง แดงอะไรแดงสุริยา นี่ครับเพิ่มถากหญ้ามาครับยังไม่เสร็จครับมีเวลาว่างครับเวลาไปทางนู้นทางนี้ เยอะครับโอ้ละมุด นี่ครับละมุดก็สวยมาเลยครับ ติดผลแล้วครับ นี่ปลูกประมาณ2 เดือนอยู่ครับติดผลแล้วครับมีแล้วก็ไอ้ละมุด อะไรนี่นะหน่วยกลมๆผมก็จำไม่ได้ครับสาลี่ยักษ์ ต้นนี้เพี้ยมันกินครับผมก็เลยเด็ดใบทิ้งหมด นี่ครับฝรั่งกิมจุ ออกลูกแล้วครับ เดี๋ยว ลองดูก่อนตอนแรกว่าจะตัดลูกทิ้งเหมือนก็ลองไว้ก่อน เอาไว้สัก2-3 ลูกครับ ฝรั่งกิมจุ3 เดือนแล้วครับ นี่ครับแดงสุริยา โอ้ทางนี้รกครับไม่ได้ถากหญ้าครับเราไหนว่างก็มาทำครับ มีหลายอย่างครับกล้วยตอนนี้กล้วยก็หลายแล้วครับ กล้วยเทพพนมกล้วย หักมุกกล้วยอะไรก็มีครับกล้วยแปลกๆกล้วยงาช้าง มะขามเทศ เพชรสีชมพูแล้วก็น้อยนา บาซิน รกครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมไปถ่ายสวนนู้นให้ดูต่อนะครับ สวัสดีครับ